มันก็แค่ฝันร้ายหนึ่งเกม
มันอาจจะเป็นวันที่แย่ๆของ Muangthong United ไม่ใช่เฉพาะนักบอลอย่างเดียว
ใช่ ครับ
ทั้งกองเชียร์ทั้งผู้บริหารทั้ง
ทีมงานทุกคนถูกต้องนะครับ
ทุกคน ผิดหวังในแมตช์การแข่งขันในวันนี้แน่นอนแต่ว่าสิ่งที่มันควรที่จะต้องทำต่อไปก็คือเรามีงานต่อไปอีก
ครับ
เขาค่อนข้างที่จะเตรียมเทคนิคเตรียมวิธีการมาค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ถ้าปูพื้นหลังไป3แมตช์
ครับ ชลบุรีทำได้ดี
ชลบุรีผลงานค่อนข้างที่จะดีแล้วก็เรา เหมือนจะมีกำลังใจในแมตช์ที่แล้วแล้วกลับมาสู้แต่ว่าจาก
ครับ ครับ
ผลงานที่ออกมาในวันนี้
ครับ
มันก็สื่อให้เห็นว่าเราจะต้องทำงานให้มันหนักขึ้นกว่าเดิม
ครับผมสิ่งที่ต้องทำบ้างนะเจ นับตั้งแต่นี้ต่อไป
ก็
เมืองทองจะต้องยังไง วันนี้เพิ่งคุยกันเรื่องของแผง back four ไปนะครับวันนี้มีโฮมก็ได้รับอาการบาดเจ็บนะครับอาจจะร่างกายอาจจะฟิตไม่สมบูรณ์เต็มที่ก็เปลี่ยนตัวออกนะฮะ
ครับ เจ็บ ใช่ใช่เพราะเห็น
จะต้องทำอะไรบ้างต่อไปนี้
ตัวสำรองวอร์มตั้งแต่ต้นครึ่งแรกเลยอาจจะ กล้ามเนื้ออาจจะไม่พร้อมหรือเปล่าหรือว่ามีความการป่วยเวลาโดนฝนตกอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นี่ต้อง
ครับ จะต้องแก้ไขยังไงบ้างนับตรงนี้ต่อไปเอาเป็นแต่ละโซนแล้วกันกองหลังกองกลางกองหน้า
คราวนี้ต้องอาจจะต้องทั้งระบบก่อนในเรื่องของสภาพจิตใจ
ครับ ครับ
ทำยังไง ให้เก็บบทเรียนพวกนี้แล้วก็
ครับ
มามีแรงจูงใจในการทำงานในแมตช์ต่อไปต่อแล้วก็ค่อยไปแก้
ครับ ครับ
ทีละส่วน 1 การจบสกอร์ไหม 2 บอลที่มีแนวลึกมากขึ้นไหม
อ่าฮะ
3 compact ที่ไม่อยากให้เสียประตูง่ายๆกว่าไหมอะไรเงี้ยครับก็ค่อยๆไปไล่ไปเอา
ครับ อ่าฮะ วันนี้ที่ผมมีโอกาสสังเกตเห็นบริเวณข้างสนามนะครับผมรู้สึกว่าการออกบอล ของนักเตะหลายๆคน
ครับ
ไม่ละเอียด
อืม
ออกและถูกตัด
อืม
พอตัดมาปุ๊บมันก็มีจังหวะที่ทางชลบุรีทำได้ดีกว่า
ครับ
หรือแม้กระทั่งการให้บอลใกล้ๆอาจจะยังไม่ค่อยมีความเนียนตาสักเท่าไหร่
ครับ อันนี้ที่พี่โอ๊ตเห็นอาจจะเป็นส่วนที่เราทำผิดพลาดแต่ถ้าเรามองมุมกลับกันเราจะเห็นว่า แผงเกมรับของชลบุรีเนี่ย
ครับ
ค่อนข้างที่จะทำหน้าที่ได้ดี
เขายืนกันดีนะอย่างนี้
แล้วก็ใช่ครับแล้วก็การอ่านเกมของมิดฟิลด์
ครับ
ว่าจะรับยังไงแล้วปีกทั้งสองข้างจะลุกตอนไหน
ครับ ครับ
เนี่ยอันนี้คือข้อสำคัญของเขา
ของฮะ
ปีกทั้งสองข้างเขาพร้อมที่จะ transition คือเกมจากเกมที่เขารับเนี่ยมาเป็นเกมรุกแบบรวดเร็วเลยวุ้งวุ้งอย่างที่เราเห็นในครึ่งหลัง
เป็นเกมลุกเลย อ่าฮะ อ่าฮะครับ
เขาพยายามทำครึ่งแรก
อ่า
ตอนช่วงอยู่ทางขวาแล้วเขาเปลี่ยนเบอร์14ออก
ครับ
เพราะว่าเบอร์14อาจจะเร็วอย่างเดียวแต่ว่าไม่สามารถที่จะกินตัวอย่าง
ครับ
ไอ้ชัยนรงค์
ครับ
ไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ชัยนรงค์22
นั่นแหละนั่นแหละครับเขาก็เลยเปลี่ยนเอาชัยนรงค์ไปเล่นทางด้านขวา
ใช่ไหม อ่า
แล้วก็เติมเอามิดฟิลด์ มาเล่นตรงกลางแทนแล้วก็เอาสุมัญญาขึ้นไปเล่นตัวยอด
ครับ แล้วสุมัญญาต้องชมนะเป็นกองเป็นเรียกว่าเป็นหนึ่งในกองกลางที่ผมว่า
create
โอ้การให้บอลกันอะไรนี่ต้องชื่นชมจริง
นะครับ จังหวะจะโคนจะคล้ายๆโน้ตจักรพันธ์
ๆครับ
ครับ
นะฮะโอเคนะครับผ่านไปก็ เชียร์กันต่อนะครับสำหรับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ